สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนก็พาทุกท่านนะคะ มารับชมพื้นที่นะคะในจังหวัดตากกันบ้างนะคะ ทุกท่านเป็นสวนสักทองนะคะ สวนสักทั้งแปลงเลยนะคะ ทุกท่าน บนเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 61 ตารางวาค่ะ ราคาไร่ละ 250,000 บาทนะคะ แบ่งขายนะคะและผ่อนได้ด้วยนะคะ ทุกท่าน อยู่ติดถนนลาดยางค่ะ บ้านตากไปโป่งแดงนะคะ กม.7 มีน้ำมีไฟฟ้านะคะ มีเพื่อนบ้าน อยู่ที่บ้านสะทอง ตำบลสมอโคน อำเภอตาก บ้านตาก จังหวัดตาก เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกท่านทำเลดีนะคะ ติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นถนนลาดยางนะคะ อยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ ปัจจุบันปลูกเป็นสวนสักนะคะ เป็นต้นไม้สักทองนะคะ ท่านใดต้องการใช้พื้นที่ก็สามารถตัดต้นสักไปขายก่อนทอดหนึ่งได้นะคะ ทุกท่านแล้วก็ใช้พื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะจัดสรรหรือว่าทำไร่ทำสวนนะคะ หรือปลูกบ้านพักอาศัยนะคะทำเป็นบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทนะคะ ทุกท่านทำเลดีๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทั้งแบ่งขายและสามารถผ่อนได้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีมาบ่อยๆนะคะ ทุกท่านถ้าสนใจทักเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ JK โนมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ